อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أوصيكم بتقوى الله. พี่น้องศรัทธาชนที่อีหม่านแล้วทั้งหลาย เราทุกคนรู้ เราคือคนสองโลก เมื่อเรารู้ว่าเราคือคนสองโลกแล้ว เราจะทำอย่างไรให้รอดในวันที่เรากลับคืนไปสู่พระองค์ ทางรอดนั้นก็คือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราทุกคนช่วยกันสังเกตว่าหลักกะลิมะห์ตายตัวนั้น มันมีอยู่สองประโยคด้วยกัน ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ใช้ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ให้ใช้กะลิมาสองต้น ท่าน อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสบอกว่า ใครก็ตาม ไปตัดตอนอัลกุรอานของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่รับพิจารณา อติอุลลอฮ์ ฉันเอา ว่าอติอุรอซูลฉันเลี่ยง อิบนุอับบาสบอกว่าอัลลอฮ์ไม่รับพิจารณา อนิชกุรลีวาลีวาลีไดเนี่ย จงเคารพภักดีต่อฉันคืออัลลอฮ์ สองพ่อแม่ต้องทำความดี จะดีแค่ไหนก็ช่างถ้าเนรคุณต่อพ่อแม่นั่นคือไม่รับพิจารณา อินกุนตุมตุฮิบูนัลลอฮ์ ถ้าพวกท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์ นี่อัลลอฮ์ใช้ให้นบีมุฮัมมัดกล่าว ถ้าพวกท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์ ฟัตตบิอูนี จงปฏิบัติตามฉันคือนบีมุฮัมมัด ผลของการปฏิบัติตามนบีมุฮัมมัดคืออะไร ยุฮบิบกุมุลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะรักท่าน ถ้าจะถามกันว่า เอาแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยมีไหมทุกวันนี้ พี่น้อง อินกุนตุมตุฮิบูนัลลอฮ์ถ้าพวกท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์ ใครบ้างครับไม่รักอัลลอฮ์ เมื่อรักอัลลอฮ์ก็ปฏิบัติตามฉันสิ แต่ทุกวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกดุนยา ผมก็จะเดาถูกว่ามันต้องเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะเกิดด้วยซ้ำ รอมฎอนทีมีปัญหาทิ้งเรื่องสาบาน ดูเดือนทีมีปัญหาที่เรื่องสาบาน จะไปทำยังไงล่ะครับพี่น้องไอ้เรื่องการโต้เถียงกันเรื่องไร้สาระ ก็อิบนุอับบาสพูดเมื่อกี้นี่ถ้าเอาอัลลอฮ์อย่างเดียว ชะฮาดะห์กล่าวเองได้ไหมตอนจะตายอ่ะ ตอนจะตายน่ะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ จะกล่าวได้ไหมกล่าวคนเดียว อาจจะถูกรถชนตายอาจจะตายอย่างน่าอนาถจะกล่าวได้ไหม ถ้ายังเลี่ยงคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลอยู่เนี่ย พี่น้องครับ ซูเราะห์เตาบะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ย เรื่องของศาสนาเนี่ย ต้องเป็นมา ต้องมาเป็นเรื่องแรก วัตตะฟักกะฮูฟิดดีน และเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาด้วย ลายะซุลุอิลลาบิตตาลีม คนคนนั้นจะไม่ได้นอกจากเขาจะต้องเรียนรู้ แล้วก็ปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย พูดในเชิงถามให้เราได้คิด พี่น้องครับ อะไรมันจะง่ายกว่าอิสลามมันโคตรง่ายไม่ใช่ง่ายธรรมดา แต่มันอยู่ที่เรา มันตะกรบะอิลัยยะซิบรัน ใครทำตัวใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์คืบหนึ่งอัลลอฮ์มาหาเขาศอกทุกวันนี้เนี่ยเราทำตัวใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์หรือเราทำตัวใกล้ชิดต่อโต๊ะครูที่สอนเรา มันตะกรบะอิลัยยะซิบรัน ใครทำตัวใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์คืบหนึ่งอัลลอฮ์มาหาศอก ใครทำตัวใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ศอกอัลลอฮ์มาหาวา ใครเดินเข้าหาอัลลอฮ์อัลลอฮ์วิ่ง แต่ทุกวันนี้เราอยู่ยังไง เรากับอัลลอฮ์อยู่ยังไง ปรับปรุงเรื่องดุนยาทุกอย่างให้มันสวยสดงดงามจะได้อยู่สบายจะได้กินสบายไม่ทำก็ให้อยู่แล้ว อัลลอฮ์น่ะไม่ทำก็ให้อยู่แล้วเนรคุณก็ให้อยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเราไม่เข้าใจศาสนาที่มันมันมันไม่ใช่อันตรายนะครับ มันโคตรของอันตรายถ้าแค่รู้นะ มัจลิสอิลมี อัฟฎลุมินมัจลิซิลอิบาดะวะฟีกุลลิค็อยร ที่ที่มีการเรียนการสอน เข้าใจในเรื่องของศาสนานั้น ประเสริฐกว่าสถานที่ในการทำอิบาดะห์และในทุกๆความดี สถานที่ที่ทำอิบาดะห์ที่ไหนก็ช่างไม่เท่ากับการทำอิบาดะห์ที่เราเข้าใจในเรื่องราวของศาสนา พี่น้องครับ บางครั้งเราถามเด็กนี่ขนลุก นายิสแปลว่าอะไรเด็กตอบไม่ได้และครูอะไรมันสอนกันล่ะเนี่ย เนี่ยมากคืออะไรตอบไม่ได้ บาลาคืออะไรตอบไม่ได้นี่คือเด็กทุกวันนี้ ให้พี่น้องรู้ไว้ด้วยเราอยู่เนี่ยต้องการรอดดุนยาหรือต้องการรอดในวันอาคิเราะห์ ดุนยารอดอยู่แล้วคนก็รอดสัตว์ก็รอด แต่เราต้องการรอดในอาคิเราะห์ อย่าตัดอัลกุรอาน อะตีอุลลอฮ์วะอะตีอุรอซูลอย่าตัด พูดและนำมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม พี่น้อง ฉะนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตายถามบ่าวของพระองค์ ฟะลาลานะฟะรอมินกุลลิฟิรกะติมินฮุม ตออิฟะตุลลิยะตะฟักกะฮูฟิดดีน วะลิยุนซิรูกอมะฮุม อิซารจอูอิลัยฮิมละอัลละฮุมยะฮซะรูน ความหมายคืออะไร ไม่บังควรเลย ที่บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ย จะออกไปสู้รบกันทั้งหมด ทำไมแต่ละกลุ่มในหมู่พวกเขาจึงไม่ออกไปเพื่อหาความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนา ออกไปเพื่อจะไปหาความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาอัลลอฮ์ประทานอยู่แล้วริสกี เนรคุณแค่ไหนก็ให้ดูกาเฟรดูยะฮูดดูนัสรอ เอาไปทำไมล่ะครับ วะลิยุนซิรูเกามะฮุม เพื่อจะมาเตือนพวกเขาเหล่านั้นด้วยกัน อิซารอญาอูอิลัยฮิมเมื่อคนเหล่านั้น กลับมา คนที่ออกไปเรียนที่เขาไปสงครามก็ออกไปที่ออกไปเรียนก็แบ่งกันไปเมื่อคนเหล่านั้นกลับมาก็จะได้มาเตือนพวกเขาเหล่านั้น แต่ถ้าสังคมเนี่ย ทุกวันนี้นะพี่น้องมุสลิมพร้อมทุกอย่างในเรื่องอะไรรู้ไหม พร้อมทุกอย่างเลยตัวโรงเรียนกับมัสยิดกับอาคารต่างๆพร้อมทุกอย่าง แต่ยังไม่พร้อมคือการศึกษาและการเรียนรู้และรุ่นเราอย่างนี้แล้วรุ่นลูกจะอยู่ยังไง ให้พิจารณาให้ติดตองเพราะเรามันตายพี่น้องไม่ใช่ไม่ตาย ฉะนั้น ฟะดัลลัตอัลอายะตุ อะลาอันนะฮูยะญิบุตตะฟักกะฮ์อาวลัน อายะห์นี้ซูเราะห์เตาบะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ชี้ให้เห็นว่า วาญิบจะต้องเข้าใจเรื่องศาสนาเป็นเรื่องแรก อันนะฮูยะญิบุอะลัตตะฟักกะฮ์อาวลัน วาญิบจะต้องเข้าใจศาสนาเป็นเรื่องแรกพอเข้าใจศาสนาในเรื่องของอิสลามแล้วเนี่ยพี่น้องครับ โลกนี้มันจะอยู่อย่างมีความสุขไม่มีอะไรจะสุขเท่าเพราะ อิสลามมันเป็นศาสนาธรรมชาติ ไม่ใช่มีลูกมีเต้าเจ็ดคนแปดคนฉันออกแล้ว สี่สิบวันกลับหกเดือนกลับลูกจะอยู่ยังไงฉันไม่รับผิดชอบนี่อิสลามเลยครับพี่น้องนี่เป็นศาสนาที่เป็นธรรมชาติเลยพี่น้อง ให้พิจารณาถ้าผมจะถามว่าอะไรที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเราที่มีค่าที่สุดชีวิตก็ไม่แลกทรัพย์ก็ไม่แลกที่ดินไร่นาก็ไม่แลก อะไรรู้ไหมครับศาสนาไงล่ะ อัดดีน สองคืออะไร สองคืออะไร อัลอัก ถ้ามีศาสนา และใช้ปัญญาให้ถูกต้อง ท่านจะสุขตั้งแต่ดุนยานี้เลย สามคืออะไรตัมยีดแยกผิดแยกถูกแยกชั่วแยกดีแยกฮาลาลแยกฮารอมแยกสุนนะแยกบิดอะห์แยกเตาฮีดแยกชิริกแยกได้หมดเลยจากทุกวันนี้เรามีแต่ศาสนาแต่ปัญญาไปเก่งในเรื่องของดุนยาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อย่าโกรธกันนะครับเราเอาความจริงมาพูด คนโง่ทำศาสนาอัลลอฮ์รับไหม ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ละหมาดซะกาตจะบวชฮัจญ์อัลลอฮ์รับไหม อัลลอฮ์ไม่รับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เรา และท่านทั้งหลายต้องคิดถึงอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์บอก อุล ฮาซิฮีซาบีลีมุฮัมมัดพูด นี่คือทางของฉันนะมุฮัมมัดพูดนะ อัดอูอิลัลลอฮ์ อาลาบาซีรอติน ฉันเนี่ยเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ด้วยความชัดเจนแจ่มใสทุกประการ นะครับ อานะ วามานิตตบะอานีมุฮัมมัดพูดนะฉัน และคนที่ปฏิบัติตามฉันต้องดะวะอย่างนี้ ซุบฮานัลลอฮิ วะมาอานะมินัลมุชริกีนมหาบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ ฉันไม่ได้อยู่ในกลุ่มชนที่ เป็นมุชริกสร้างภาคีต่ออัลลอฮ์เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อุลามานั่นนะในเมื่อเขาเนรคุณต่ออัลลอฮ์เขาฝ่าฝืนทั้งทั้งที่รู้ อาซาบจึงหนัก นะครับฟยากูนูอาซาบุฮุมอักลาซวะอักลาซวะอักซา อัมมัลลซียะบุดูนัลลอฮ์อะลาญะลินวะบิดอะตินส่วนคนที่เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ด้วยความไม่รู้และด้วยความบิดอะห์ฟยุอัซบูนะไอดอนก็จะถูกอาซาบเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์ฉันไม่รู้เลยหมดสิทธิ์ครับทุกวันนี้ ทร ความรู้อยู่ในนี้ รู้อะไรก็ได้แต่ฉันไม่รู้ฉันไม่สน วลายูอัซรูละคุณจะมาแก้ต่างไม่มีทางรอดทำไมล่ะครับลิอันนะฮุมเพราะพวกเขาเหล่านั้นถูกใช้ให้ทำอิบาดะห์อะลาอิลมิลวะบาซีรอตินนี่ไงถูกใช้ให้ความทำความให้ถูกใช้ทำอิบาดะห์ด้วยความเข้าใจศาสนาและด้วยความชัดเจนและจะทำอิบาดะห์แบบไม่รู้นะพี่น้องแต่เราไปเก่งเรื่องดุนยาอัลลอฮ์ไม่รับพิจารณาอะกูลุกอลีฮาซา วัตักฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารา อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันกะมาอัมรอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮซัยยิดุลญินนิวัลบะซัรอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาฮาซันนบียิลกะรีมมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาติอัฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุนกอรีบุนมุญีบุดดะวาตวะยากอดียันฮายาตร็อบบะนาอิฟตะฮ์บัยนะนาวะบัยนะกอมินาบิลฮักวะอันตะค็อยรุลฟาติฮีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮัสซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารวะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบีนะมุฮัมมัดวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอะกิมิสศอลาฮ์ ขอให้เขาเชิญ